สวัสดีครับ อู๋ spin9 ครับ
สวัสดีค่ะ Sueching ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราสองคนครับอยู่ที่โครงการ Veranda Residence หัวหินนะครับซึ่งเป็นคอนโดสุดหรูติดทะเลแห่งใหม่ล่าสุดเลยนะครับในย่านหัวหินตรงนี้
อืม
พูดถึงชื่อวีรันดาแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักวีรันดาจากการเป็นรีสอร์ทนะครับหรือว่าจากการที่เป็นโรงแรม
ใช่
แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าทางวีรันดาเนี่ยได้ทำในส่วนของ Residence ด้วยนะครับหรือว่าคอนโด ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ สาม ของเขาแล้วนะครับเขามี Veranda Residence ที่เชียงใหม่
อือฮึ
ที่พัทยา แล้วก็ล่าสุดคือแห่งนี้นะครับที่หัวหินครับ
มาดู Veranda Residence ที่หัวหินนี้นะคะ ที่เรายืนอยู่เนี่ยเนื้อที่ทั้งหมดเลยก็คือ สิบสี่ ไร่นะคะแต่ว่าจะแบ่งออกเป็น
อืม
สาม ไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ของโรงแรม ซึ่งก็จะเปิดให้บริการภายในปลายปีนี้ก็จะเป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ
อืม
สิบเอ็ด ไร่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของคอนโด ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า ตึกด้วยกันนะคะ ห้า ตึกเนี้ยมีห้องคอนโด สองร้อยเจ็ดสิบ ห้อง
อืมก็เป็น ห้า ตึกที่ล้อมเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีสระว่ายน้ำส่วนกลางของแต่ละตึกเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ
อืม
ที่ผู้ที่เข้าอยู่ที่นี่เนี่ยสามารถใช้บริการของตึกตัวเองได้เลย หรือว่าจะไปใช้พื้นที่ส่วนกลางก็ได้ ที่เดี๋ยวเราจะพาดูความพิเศษของ Veranda Residence หัวหินกันครับ ก่อนที่จะไปดูห้องกันนะครับ ก็ต้องมาพูดถึงพื้นที่ส่วนกลางก่อน ก็ต้องบอกว่าเหมือนกับการซื้อคอนโดเลยแหละคือเขาก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางให้เราใช้นะครับ
อือหือ
แล้วก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางหลากหลายอย่างมากๆ ให้เราเลือกใช้ได้ตามที่ต่างๆ
ใช่ ด้วยความที่ค่อนข้างมีหลายตึกเนาะ พื้นที่ส่วนกลางก็อาจจะกระจายตัวอยู่ตามชั้นบนของตึกต่างๆ
อืม
ก็จะต้องมีการเดินไปหากันเล็กน้อยนะคะ แต่ก็เป็นการออกกำลังกายไง แล้วพอขึ้นมาจนถึงข้างบนเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนกลางที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ สระว่ายน้ำเนี่ยสวยแบบสวยมาก <laughs> มองออกไปมีทั้งภูเขา
ติดทะเลอย่างนี้เลย
มีทั้งทะเล
อืมนะครับ
มีสระว่ายน้ำเล็กๆให้มองดูนะคะ
เป็นข้อได้เปรียบของที่ดินตรงนี้มากๆ คือติดกับเขาตะเกียบ
อือหือ
แล้วก็มีพื้นที่หน้าหาดเป็นของตัวเองด้วยนะครับ นอกจากสระว่ายน้ำแล้วนะครับ พื้นที่ส่วนกลางที่นี่เนี่ยก็มีห้องฟิตเนส
ใช่
ขนาดใหญ่ประมาณ แปดสิบห้า ตารางเมตรตรงนี้ มีห้อง steam room
อือหือ
มีห้องสปาที่เราสามารถเรียกมาใช้บริการอ่า
พา therapist มา
สำหรับแต่ละคนนะครับ ก็จองห้องจองเวลากันเองได้นะครับ
ใช่
Co-working space สำหรับทำงานร่วมกันนะครับ
อืม
หรือว่าอาจจะมานอนอ่านหนังสือชิลๆตรงนี้ก็ได้
แล้วพอคิดถึงว่าการที่เราอยู่ที่ Veranda Residence เนี่ยที่มันมีโรงแรมอยู่ในอาณาบริเวณที่ติดกัน
อืม
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือสมมุติว่าเราเธอลองนึกภาพดูนะ เราอยากจะมาปาร์ตี้หัวหินแล้วเราเป็นเอาปาร์ตี้เป็นตัวนำปาร์ตี้เป็นตัวนำ
นี่เอาปาร์ตี้เป็นเป็นจุดนำ
แล้วเราก็มีคอนโดอยู่ที่นี่เนี่ยเราก็อาจจะแบบชวนเพื่อนๆมา
<laughs> อืม
เพื่อนอาจจะไม่ได้มีคอนโด แต่ว่าเราก็บอกว่าอ่ะมาปาร์ตี้ที่คอนโดเราได้ แล้วพอถึงเวลาแยกย้ายทุกคนก็กลับไปพักที่โรงแรม
ก็แค่เดินกลับไป
ใช่
วันรุ่งขึ้นก็กลับมาเจอกันใหม่เนาะ
สบายสบายเออปาร์ตี้กันได้ง่าย
หรือว่าไปเจอกันที่แบบว่า breakfast โรงแรม หรือว่าห้องอาหารโรงแรมได้เลย
ๆอ่ะไปดูห้องพักกันค่ะ
เราพามาดูห้องจริงๆนะครับของ Veranda Residence หัวหินครับ จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยมีห้องหลายแบบมากเลยนะครับเขามีห้อง one bedroom ก็มีนะครับ two bedroom แต่ว่าเราพามาดูทั้งทีเนี่ยต้องพามาดูห้องที่ดีที่สุดของเขานะครับนั่นก็คือห้อง beach front นะครับหน้าหาดนะครับแล้วก็เป็นห้องใหญ่แบบ three bedroom เลยครับปล่อยให้เราพูดกันไปเนี่ยเพราะว่าซู่ชิงรออยู่ในห้องนานแล้ว
เธอมานี่มาเร็ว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 มาดูนี่เร็วมาดูนี่เร็ว
อะไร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 
มันเป็นคอนโดที่ติดชายหาด
โอ้โห
<laughs> มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยมันใหญ่มาก
นี่คือแบบตื่นเต้นมาก
นี่คือแบบว่าเล่นวอลเลย์บอลกันในห้องนี้ได้ คือใหญ่ขนาดนั้น
เออเออเออเปิดออกไปนะคะ นอกจากจะเห็นสระว่ายน้ำแล้วยังเห็นชายหาดด้วย
นี่คือห้อง beachfront ที่แท้จริงเนาะ คือเห็นทะเลเลย เห็นหาดเลยใกล้กับห้องเราขนาดนี้โอ้โห
เออ มันเป็นแบบความรู้สึกที่ privilege มากเลยบางคนอยู่คอนโดที่แบบปกติเปิดออกไปจะอะอย่างมากสุดๆแล้วก็คือเห็นวิวสวนนี่ก็แบบสุดยอดแล้วว่า
แล้วก็เห็นเห็นระเบียงเพื่อนบ้าน เห็นคอมเพ่รสเซอร์แอร์มากมาย
ใช
นี่คือเปิดออกมาทะเล
สูดกลิ่นทะเลได้ทุกวันค่ะอ่ะเราปิดประตูให้โอเค
พื้นที่ของห้องนี้ใหญ่โตอลังการมากนะครับ พื้นที่ใช้สอยของห้องนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรอืม
อืม
ซึ่งก็แบ่งออกเป็นเนี่ยห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่มากๆติดกับพื้นที่นั่งกินข้าวตรงนี้นะครับ
อ่าฮะ
ที่โอ้โห space เหลือเฟือจริงๆสำหรับครอบครัวให่ญ่ระดับหนึ่ง
ใช ซึ่งห้องนอนก็จะมีเป็นแบบ master bedroom แล้วก็อีกสองห้อง
อืมสามห้องนอนเลย
เราจะสำรวจห้อง master bedroom มันก่อนไหม
มาเลยนะครับ ห้อง Master Bedroom นี้ก็แน่นอนว่าต้องเป็นห้องนอนที่อยู่ติดกับทะเลที่สุด อ่า
อ่าฮะ เรารู้สึกว่าเราแต่งตัวมาเข้ากับธีมของทะเลธีมในห้องนี้มากๆ โอ้โห พอเข้ามานะคะก็จะเห็นว่ามีหน้าต่างให้สองด้านนะคะ
อืม
ซึ่งหน้าต่างใหญ่เนี่ยเป็นหน้าต่างที่พอเปิดม่านเปิดเชียร์ตัวนี้ออกไป ก็จะเห็นว่ามันเป็นวิวของสระว่ายน้ำเป็นวิวของชายหาด แล้วก็มองออกไปเนี่ยจะได้เห็นทะเลทุกเช้าที่ตื่นมาเลยนะคะ สามารถเปิดหน้าต่างเพื่อไปแบบสูดกลิ่นทะเลได้ตามต้องการ มี daybed ค่ะ ให้แบบว่าอ้อยอิง
อ้อยอิง
จิบชา <laughs> อยู่ในห้องแล้วมองออกไปอูดูนั่นสิอุ้ยวันนี้ท้องฟ้าสดใสจังเลย
<laughs> ริมทะเลนะครับ อืม
เราเล่นละครอะไรกันอยู่คะ
ออกแบบ ตกแต่งสวยงามมาก ๆ นะครับ interior ที่ใช้ใน
อือหือ
Veranda Residence หัวหินเนี่ย
อืม
เป็น interior designer โดยออกัส
อือหือ
ส่วนเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่ใช้ตรงนี้นะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ออกแบบโดย Quattro Design
อ่าซึ่งลุคของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ
อืม
การออกแบบเนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในรีสอร์ทแต่มันเป็นรีสอร์ทที่แบบเราไม่ต้องแชร์กับคนอื่นเลยนี่เป็นรีสอร์ทของเราคนเดียวอะคือเข้ามาแล้วมีบรรยากาศของการแบบพักผ่อนตากอากาศนี่คือความตั้งใจของเขาใช่ป่ะ
เออ คือมันไฮบริดกันเนอะคือแบบว่าพูดถึงว่าการจะซื้อคอนโด
ให้สะท้อนถึงทะเล อ่าฮะ
ติดทะเลอ่ะ เราอาจจะคิดว่าพอการเป็นเจ้าของคอนโดเนี่ยมันจะต้องดูแล พอมันเป็นติดทะเลเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาบ่อยๆเนอะคือมันเหมือนกับว่าเป็นสถานที่เราจะมา
อืม
weekend หรือว่าบางทีอาจจะเว้นไปเป็นเดือนไม่ได้มา
อือฮึ
แต่นี่คือไฮบริดกัน คือมันไม่ใช่แค่คอนโดที่อยู่ริมทะเลอย่างเดียว
อือฮึ
แต่ว่ามันเป็นคอนโดที่ถูก manage แล้วก็ maintenance โดย Veranda Residence เพราะฉะนั้นก็จะมีความ
อ่า
professional ในระดับโรงแรม
อื
มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลความสะอาดให้ดูแลส่วนกลางให้เป็นอย่างดีสระว่ายน้ำสะอาดสวยงามตลอดเวลา
ม อืม แต่เราสามารถเป็นเจ้าของได้ในรูปแบบคอนโด
อืม
อันนี้คือบริเวณที่นอนนะคะ
อืม
คราวนี้ก็ได้เวลาไปสำรวจบริเวณห้องน้ำบ้างว่าห้องน้ำของ Master Bedroom เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
อืม ลืมบอกไปนะครับว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องสาม bedroom แต่ว่ามี สี่ ห้องน้ำนะ
อือฮึ
คือทุกห้องนอนเนี่ยมีห้องน้ำในตัวทั้งหมด คือให้ความเป็นส่วนตัวกับทุกคนที่มาพักผ่อนมากๆ และยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องที่เป็นของ guest อยู่พื้นที่ของส่วนรวมตรงกลางด้วยนะครับ
อ่า
ห้องน้ำห้องนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำที่อลังการที่สุดของห้องนี้ละ
โห
อ่าก็คือมีอ่างแช่น้ำ
มีอ่างแช่น้ำให้
สวยงาม
โอเค มีบริเวณส่วนแห้งส่วนเปียกนะคะ
มี อืมแยกกันแล้วก็ออกแบบสวยงาม กระจกเป็นกระจกไฟฟ้า
อย่างนี้หรอ จึ๊บแอ่
นี เปิดปิดไฟด้วยแบบการสัมผัสนะครับ
ตื่น ไหนขอลองเปิดไฟหน่อยซิอ่ะเปลี่ยนระดับ
นะปรับความสว่างได้
เออ จริงๆเราชอบอะไรอย่างนี้มากเลยนะเนี่ย
อันนี้คือส่วนที่เราเห็นเนี่ยก็คือ fully furnished ไปพร้อมกันเลย
แล้วก็ประตูตรงนี้นะคะ สามารถที่จะปิดเพื่อความเป็นส่วนตัวได้
บายบาย
ในกรณีที่อู๋ต้องการจะเข้าห้องน้ำทำธุระ แล้วก็อยากจะมีความเป็นส่วนตัวนะคะ เราก็ปิดไว้แบบนี้ค่ะ โอเค จบจาก Master Bedroom แล้วนะคะ เราจะไปดูห้องนอนห้องที่สอง แล้วก็ห้องที่สามกันบ้างค่ะ
มาห้องนอนถัดมานะครับ จริงๆแล้วคนที่จะซื้อคอนโดแบบ three bedroom เนี่ยก็อาจจะเป็นครอบครัวใหญ่นิดนึงเนาะ
ใช่
ก็จะต้องมีห้องนอนลูก
อือฮึ
อ่าห้องนอนลูกเนี่ยก็จะมีไซส์ที่เล็กลงมานิดนึง แต่ว่าก็ยังถือว่า กว้างขวาง
ยังถือว่าใหญ่นะ
มากๆสำหรับการเป็นคอนโดริมทะเลนะครับ อันนี้คือให้แบบเต็มที่จริงๆ
อืมมีหน้าต่างที่สามารถเปิดดูวิวได้ด้วย
แล้วก็ ใช่ครับ รวมถึงมีห้องน้ำส่วนตัวเป็นของตัวเอง มีตู้เสื้อผ้านะครับที่เก็บของทิ้งไว้ที่นี่ได้เลย
อ๋ออ่ะเผื่อใครสงสัยห้องน้ำของห้องที่สองกับห้องที่สามเนี่ยจะมีขนาดประมาณแค่ไหนมีอะไรบ้างนะคะ
อืม
เราเข้ามาเดินดูให้เร็วๆค่ะ ก็จะมีอ่ะอ่างล้างหน้ามีโถส้วมนะคะ
อ่า
แล้วก็มี shower ให้แค่นี้ก็จะไม่มีแช่อ่างซึ่งไปแช่ในห้องใหญ่เอา
ใช่ และห้องนอนที่ สาม จะเป็นห้องนี้ที่ถูกออกแบบไว้ให้เป็น Twin Bed
โอเค เข้ามาในห้องนอนห้องที่สามเนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่าห้องนอนห้องเมื่อกี้นิดนึง
อืม แล้วก็ห้องน้ำก็มีขนาดพอๆกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละนี่คือความสะดวกสบายของการที่ทุกห้องนอนเนี่ยมีห้องน้ำเป็นของตัวเองด้วย
อืม ดูจบไปสามห้องนอนแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูห้องครัวกันบ้างค่ะ เปิดประตูห้องเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับห้องครัว ซึ่งจริงๆเรารู้สึกว่าห้องครัวขนาดแบบกระทัดรัดกำลังดีสำหรับครอบครัวเล็กๆที่อาจจะทำอาหารมาพักผ่อนแล้วก็ทำอาหารเล็กๆน้อยๆหรือว่าซื้ออาหารมาแล้วก็อุ่นอาหารกินตรงนี้เนาะ
อืม มาอุ่นเนาะอ่ามีตู้เย็นให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่า คิดออกมาจากฟังก์ชันการใช้งานจริงสำหรับคอนโดที่ติดทะเล
อืม ใช่ แล้วก็แบบมีโอกาสที่จะใช้ประโยชน์ใช้สอยในการมาพักผ่อนมากกว่า
อืม
คือไม่ได้จะมาทำค่รัวแบบเต็ม
ใช
steam อะไรอย่างเงี้ย
สังเกตว่าการออกแบบโดยรวมของห้องทั้งหมดที่เราพาดูเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนอยู่โรงแรมเนาะ
อืม
คือเหมือนกับว่า
อืม
finish มาเนี่ยเหมือนเป็นห้องโรงแรมห้องใหญ่ๆ ที่มีฟังก์ชันในการอยู่อาศัยจริงๆ เวลาแบบว่าเราจะมาพักผ่อนในช่วงสุดสัปดาห์บ้าง หรือว่าช่วงวันหยุดยาวก็ใช้เวลายกกันทั้งครอบครัวเนี่ยมาอยู่ที่นี่กัน
ใช่ พอเป็นแบบ fully furnished เนี่ยการตกแต่งทั้งหมดอะมันมีความเป็นแบบทะเลทะเล
อืม
คือเก้าอี้เป็นแบบสานเป็นแบบผ้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือเหมือนกับอยู่ในรีสอร์ทของเราเองนั่นแหละ อ่ะนั่งกันตรงนี้เป็นบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ ที่นั่นแหละมองออกไปก็จะเห็นแบบวิวสบายๆเธอรู้สึกยังไงบ้างอะการที่แบบอยู่คอนโดแล้วมันมองออกไปมีทะเล
ทะเลตลอดเวลา
เราไม่มีประสบการณ์แบบเนี้ย
เราอยากได้ feeling นี้มากๆเราคิดว่ามันแบบ
มันสบายมาก
คือถ้าเกิดเราไม่ได้มาดูด้วยตัวเองอะ
อืม
เราจะแบบอาจจะไม่ได้จินตนาการได้ออกนะว่าเราถ้ามีอย่างนี้ก็ดีดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือเราก็จะรู้ว่ามันดีแต่พอมาอยู่ตรงนี้มันดีกว่าที่คิดเอาไว้ในหัวอีก
แต่พอแบบมาอยู่ตรงนี้อะเออ จริงๆ เราก็จะรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีเงินระดับหนึ่งอ่ะเราก็จะอยากมีอย่างเงี้ยเป็นของตัวเองห้องหนึ่งเนาะเผื่อที่ว่าแบบเนี้ยอย่างที่บอกว่ามีช่วงเวลาสุดสัปดาห์หรือว่ามีวันหยุดยาวหน่อยก็พาทั้งครอบครัวมาพักผ่อนกันได้แบบไม่ต้องมาดูว่าโรงแรมเต็มไม่เต็มหรือว่าจะต้องไปเบียดใช้ส่วนกลางกับใครหรือเปล่ามันแบบ
อืม อ่าฮะ อืม ใช
flexible มาก
่คือความรู้สึกของเราอะเวลาที่เราได้เห็นวิวแบบนี้มันคือการมาเที่ยวเราพักโรงแรมเป็นหลักใช่ป่ะทีนี้มันก็จะมีความแบบมาวันแรกมันยังลันลาอยู่
อืม
พอมันเริ่มแบบต้องใกล้จะกลับแล้วอะเราจะเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเก็บของ เดี๋ยวเราต้องไปแล้ว
เออ
เราต้องแบบไม่ทำทุกอย่างเละเทะ หรือว่าของเนี่ยเราวางไว้ไม่ได้นะ ต้องเอากลับไปด้วย มันจะไม่ใช่เป็นของเราเองพอมันเป็นคอนโดปุ๊บเราก็จะแบบเราได้ทั้งวิวนี้แล้วก็ได้ความรู้สึกว่าอ่ะเราก็ทิ้งของนี่ของเราก็มันเป็นบ้านเรานี่
<laughs> อืม
อะไรที่เราอยากจะตกแต่งเราก็ทำเองได้กลับมาคราวหน้ามันก็ยังอยู่อะไรแบบนี้
อีกข้อดีหนึ่งของ Veranda Residence เนี่ยคือเขามีความเป็นโรงแรมคือที่นี่เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาอยู่ติดกับพื้นที่โรงแรมที่จะเปิดปลายปีนี้
อืม อืม
พอเขาเปิดเต็มที่แล้วเนี่ยมันจะมี service โรงแรมหลายๆอย่างที่คนพักคอนโดทั่วๆไปอ่ะจะไม่ได้รับอันนี้คือ
อ๋อ
service โรงแรมจริงๆนะเพราะว่าในค่าส่วนกลางที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วเนี่ยเขาจะรวมไปถึงการทำความสะอาด
อ่าฮะ
คือจะมี housekeeping ของ service โรงแรมเนี่ยมันทำความสะอาดห้องของเราให้
อืม
รวมถึงเปลี่ยน bed sheet ต่างๆนะพวกผ้าปูที่นอนผ้าเช็ดตัวต่างๆในห้องทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือเขาจะมาซักทำความสะอาดให้สัปดาห์ละครั้ง
โห อือหือ
นั่นก็คือแบบเราการันตีได้เลยว่าห้องเนี้ยเราซื้อไว้อาจจะไม่ได้มาอยู่เดือนนึงสองเดือนเนี่ยห้องก็ไม่โทรม
ใช
คือมีค่นมาดูแลทำความสะอาดให้ตลอด
อืมแล้วก็พอโรงแรมเปิดให้บริการแล้วถ้าหากว่าเราอยู่ในห้องเราแบบอยากจะเอ่อคือหิวหิวอยากสั่งอะไรมากินโดยที่ไม่อยากออกไปไหนก็มีบริการที่เราสามารถที่จะโทรศัพท์ไปสั่ง
อืม อืม
ที่ห้องอาหารโรงแรม
เป็น room service เลยแหละ คือ feeling คล้ายๆกับว่าเป็นคอนโดที่เราอยู่ แต่ว่ามีบริการแบบโรงแรม อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีคนที่จะซื้อคอนโดอ่ะก็จะนึกถึงมิติของการลงทุนเนาะ
ใช
คือซื้อ่ไว้เผื่อว่าราคาจะเพิ่มขึ้นในอนาคต คอนโดที่ติดทะเลเนี่ยก็จะเป็นคนละแบบกันกับคอนโดที่อยู่ในเมือง คือมันมีแง่มุมที่ต้องคิดพิจารณาที่แตกต่างกัน ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับการดูคอนโดริมทะเลอ่ะก็จะเห็นแนวโน้มว่าคอนโดติดทะเลที่ถูก maintain หรือว่าถูก manage โดย property ที่เป็นโรงแรม ก็จะมีแนวโน้มว่าจะมีราคาที่สูงขึ้นในอนาคต เพราะว่าเป็นการการันตีว่า facility ต่างๆ รอบๆเนี่ยจะไม่โทรม
อ๋อ
คือมีการดูแลเป็นอย่างดีจากคนที่ manage โรงแรมอยู่แล้ว รีสอร์ทที่มีคนเข้าออกหมุนเวียนอยู่ตลอดสระว่ายน้ำต่างๆ หรือว่าแม่บ้านที่จะมาดูแลเนี่ยก็ทำให้ห้องเนี่ยไม่โทรมแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะคึกคักอยู่ตลอดเวลาด้วย
อืม แล้วทำไมต้องเป็นที่นี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่นี่ก็ถือว่าเป็นคอนโดเดียวในหัวหินที่ติดชายหาด แล้วก็สามารถที่จะย้ายเข้าอยู่ได้เลย พร้อมว่างั้น
เออพร้อมที่สุดแล้วนะครับใครที่มีเงินอยู่ในกระเป๋าตอนนี้
อ่าฮะ
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่พร้อมน่าลงทุนที่สุด พร้อมเข้าอยู่ที่สุด แล้วก็น่าจะแบบเพิ่มความสบายในอีกมิติหนึ่งของชีวิตหลายๆคนได้ครับ
พาดูมาขนาดนี้แล้วนะคะ ก็คิดว่าได้เวลาที่จะต้องบอกราคาแล้วว่าแต่ละห้องเนี่ยราคาเท่าไหร่ยังไง
คือด้วยความที่มันมีห้องหลายแบบมาก แล้วก็มีหลายตึกมาก
อ่าฮะ
มีหลายวิวนะครับ ราคาเริ่มต้นของ Veranda Residence หัวหินตรงนี้เนี่ย เริ่มตั้งแต่ห้องแบบ one bedroom เนอะ สี่สิบ กว่าตารางเมตรเนี่ย จะอยู่ที่ ห้าจุดแปด ล้านบาท
อืม
ซึ่งก็ต้องมาดูว่าเป็นห้องวิวไหนด้านไหนด้วยนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาถ้าเกิดมาถึงห้อง สาม bedroom beach front วิวสวยงามขนาดนี้เนี่ย ห้องนี้ที่เราอยู่เลยเนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาท
อืม แล้วก็เหลือไม่เยอะแล้วด้วยนะคะขายค่อนข้างดีเลยทีเดียว
อืม ใช่ครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อกับ Sales Gallery ที่นี่นะครับ โทรมาสอบถามข้อมูลก่อน หรือถ้าเกิดมีโอกาสได้แวะผ่านหัวหินเขาตะเกียบนะครับ แวะมาดูของจริง แวะมาดูห้องจริง เขามีห้องตัวอย่างให้ดูทั้งแบบ one bedroom two bedroom แล้วก็ห้อง three bedroom ห้องนี้เลยด้วย
คือดูคลิปพวกเรานี่อาจจะยังไม่ได้เข้าถึง feeling มากเท่ากับเอาตัวเองมาอยู่ตรงนี้นะคะ
อาจจะไม่ได้กลิ่นทะเล
แล้วก็อาจจะได้แบบความรู้สึกที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง
ใช่ครับ ก็อยากให้มาดูกันนะครับว่าที่นี่เนี่ยน่าอยู่ขนาดไหนติดทะเลแล้วแบบให้ความรู้สึกที่ดีกับเรายังไงบ้างนะครับและนี่ก็คือรีวิวนะครับของ Veranda Residence หัวหินครับ พบกับเราสองคนได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายค่ะ